เป็นนกเชื่องนะคะ กินเอง
ค่ะ
ให้จับเล่นทุกตัวเลยค่ะ
อ๋อจับได้ได้
จับได้ทุกตัวเลยค่ะ ไม่ดุค่ะ เชื่องชอบคน นี่เต้นให้ดู <laughs> ถ้าเป็นนอร์มอนจัดโปรโมชั่นพิเศษคู่ละ
<laughs>
สามพัน ค่ะ
ดูท่ากิน
ค่ะ
กอดไว้เลย แล้วก็กินแบบนี้อะนะ
ใช่ค่ะ
มันกินมันอร่อย เอ้ยมีมีก็กินด้วยกันด้วย
เห็นไหมก็ใครจะไปแยก เห็นไหม
<laughs> แล้วดูดิอ่ะมันอร่อยเหรอลูกฮะ
บางทีเขาก็นอนง่าย ถ่าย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 ทั้งคู่ก็เลยไม่แยก
อ๋อ รักกันดี สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงสอง วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านพี่อั๋น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้เลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาค่ะ
ค่ะ ไม่ขอบตา
ใช่ อายุสามเดือนกว่าสี่เดือนค่ะ
ค่ะ ข้างในนั่นสี mauve ไหมพี่หรืออะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ
mauve นะ
ใช่ค่ะ หน้าขาว
ค่ะ ค่ะ ไม่ขอบตา
ค่ะสีสีกำลังขึ้นเลยค่ะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะตอนนี้
สามร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ สามร้อยห้าสิบนะ ไม่ขอบตา
ค่ะ อันนี้ยังไม่โตมากนะคะ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าเอ่อจะมาซื้อเพิ่มก็มาได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสีก็จะสดกว่านี้อีกนะ
ใช่ค่ะกำลังสีกำลังขึ้นที่หน้าค่ะ
ค่ะ mauve ด้วยอะนะ วันนี้มี mauve ด้วย
ค่ะ
ค่ะ mauve นี่เข้าได้กับทุกสี
ค่ะ อันนี้ระเบิดขอบตานะคะ
ค่ะ
อ่า สี blue แล้วก็สีขาวนะคะ สีขาว
ค่ะ
snow white ค่ะ ขาวตาดำจ้า
มีสองนี่จับคู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ คู่หนึ่งค่ะ
อ๋อจับคู่กัน
แต่แต่ตัวแต่ตัวสี blue อะค่ะ เขาจะโค้งนิดนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ผสมพันธุ์ได้ค่ะ ปกติเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> โอ้ซนเลยลูก
ค่ะ โซน โซน
ค่ะ แล้วราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าเอาเป็นคู่ราคาพิเศษเลยนะคะ คู่นี้
ค่ะ
คิดถ้าคู่ละห้าร้อยพอค่ะ
อ๋อ คู่นี้ห้าร้อ่ยค่ะ
ใช ค่ะ ลดลดตัวที่ขาโค้งให้นะคะ
ค่ะ
แต่แข็งแรงปกติเลยค่ะ
ค่ะซนมากเลยตอนเนี้ย <laughs> หนู
ค่ะ
ไปไหนแล้วล่ะ
<laughs> กระโดดกระโดดหนี
<laughs> จ้า
ค่ะ อันนี้ฟอร์พัดนะคะ
ค่ะ อ่า ฟอร์พัดขึ้นเลย
ค่ะ เป็นเขียวพายนะคะ อันนี้อ่าเป็นนกเชื่องนะคะ
<laughs> ค่ะ
กินเอง
ค่ะ
ให้จับเล่นทุกตัวเลยค่ะ
อ๋อ จับได้ได้
จับได้ทุกตัวเลยค่ะ ไม่ดุค่ะ เชื่องชอบคน
อ๋อ เชื่องเชื่องชอบคน
ค่ะชินชินกับคนค่ะ สามตัวพี่น้องกันเลยนะคะ
ค่ะ อ่า เล่นชิงช้าแล้วหนึ่งอ่ะ
ค่ะ กินกินเอง
<laughs> ค่ะ
ถ้าเอาไปปล่อยบินในบ้านหรือว่าจะเล็มปีกก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าค่ะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะนี้
สี่ร้อยบาทค่ะ
สี่ร้อย
ค่ะ
ยังเชื่องนะ
เชื่องค่ะจับได้ไม่ดุค่ะ
ค่ะ
สามเดือนกว่า
ค่ะ อายุสามเดือนกว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กินเองทุกอย่างเลยค่ะ น่ารัก
<laughs> เป็นพี่น้องกันนะ
ไม่ต้องดูแลเยอะค่ะเล่นเล่นได้เล่นได้เยอะเล่นได้ทั้งวัน
ค่ะ ค่ะ สำหรับนกเชื่องก็ได้นะคะอันนี้
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้บูนามอนนะคะ
ค่ะ
อันนี้นกพร้อมทำนะคะ ประมาณเกือบปีแล้วค่ะ
ค่ะ เกือบปี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทราบเพศแล้วนะคะ เช็คเพศแล้วตัวเมียทั้งคู่ค่ะ
อ๋อ เป็นเพศเมียทั้งคู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ <laughs> แล้วราคาเท่าไหร่คะนี้
ตัวหนึ่งห้าพันบาทค่ะ
ห้าพันค่ะ
ค่ะ
พร้อมใบเช็คเพศ
ใช่ค่ะ
ค่ะ <laughs> คือไม่เชื่องแล้วนะ สำหรับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ yellow side นะคะ
ค่ะ
หนึ่งคู่ค่ะ ผู้เมีย
เช็คเพศแล้ว
ใช่ค่ะ
เข้าคู่กัน
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เอาไปก็จะได้ลูกที่ลูกค้ารอบแรกเลยนะคะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่เนี่ย
อายุจะเต็มปีแล้วค่ะ
อ๋อ ปีแล้ว
ใช่
ค่ะ พร้อมใบเช็คเพศนะ
ค่ะ
คู่ละเท่าไหร่คะพี่นี้
คู่หนึ่งสามพันหกร้อยบาทค่ะ
สามพันหกร้อย
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าลูกค้ามาหน้าร้านก็ลดได้นะคะ คุยราคาได้นะคะ อันนี้ก็อีกคู่หนึ่งนะคะ ผู้เมียค่ะ
ค่ะ
อายุไล่ๆกับกรงเมื่อกี้เลยค่ะ ราคาเท่ากันนะคะ
ราคาเท่ากัน
ค่ะ ซื้อไปสักพักก็ได้ลูกนะคะ ใกล้เข้าฤดูเขาแล้วค่ะ
ค่ะ ไกลเข้าฤดูเขาก็คือช่วงเดือนอะไรพี่ปลายฝน
ค่ะปลายฝนปลายฝนใช่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะ แล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
อันนี้นอร์มอนนะคะ นกเชื่องค่ะ
ค่ะ นกเชื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าชอบเอ่อนอร์มอนสีเข้มๆแบบนี้ น่ารักน่ารักแบบนี้ มีให้เลือกหลายตัวเลยนะคะ
ค่ะ
อยู่ในกรงบินค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเช็คเพศหรือยังอันเนี้ย
อ่า ตัวนี้กำลังจะเช็คเพศอาทิตย์นี้แหละค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจะจับคู่แล้วค่ะ จะหาคู่ค่ะ
อ๋อ จะหาคู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ เชื่องนี่คือยังไงคะพี่
ก็
จับเล่นได้
เกาะใช่ค่ะ
เกาะบ่า
ใช่ แต่ชอบผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงค่ะ
อ๋อ
<laughs> สมมติว่าลูกค้าชอบสีนี้นะคะอ่าสีนี้จะมีอยู่ประมาณยี่สิบตัวนะคะ
โหเยอะเลยนะ
เดี๋ยวจะเช็คเดี๋ยวจะเช็คเพศขึ้นคู่นะคะแล้วขายราคาพิเศษเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คู่หนึ่ง สามพัน บาทค่ะถ้าใครรับเป็นคู่
ค่ะ
สามพัน บาทค่ะ ค่ะอันนี้ blue normal นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มี cinnamon อยู่นิดนึงนะคะนอกนั้นเป็น
มีเยอะเลยนะ
normal หมดเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ เช็คเพศแล้วก็จับคู่ให้ค่ะราคาโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ สามพัน บาทคู่ละ สามพัน บาทใกล้จะถึงฤดูแล้วนะคะลูกค้าจะมาเก็บ เก็บไว้ทำพันธุ์ได้เลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้นก ใกล้พร้อมทำแล้วนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ขึ้นอ่าขึ้นคู่ก็รออีกสักพักหนึ่งได้เลยนะคะใส่รังไข่ได้เลยค่ะ
ค่ะก็คือ คู่ละสามพัน
ใช่ค่ะโปรโมชั่นพิเศษค่ะคู่ละ สามพัน
ค่ะ
สี normal นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แก้มเขียวเขียว
ค่ะ
ตัวเข้มเข้มหล่อๆสวยๆ
<laughs> ค่ะ
อันนี้อ่าข้างล่างนี้มี yellow side มี normal รวมกันนะคะ อันนี้ก็จะเช็คเพศขึ้นพร้อมกรงบนเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็น yellow side คู่ละ สามพันหกร้อย นะคะถ้าเป็น normal จัดโปรโมชั่นพิเศษคู่ละ สามพัน ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าชอบกี่คู่ทักมาได้เลยนะคะ
มีให้เลือกเยอะเลยนะ
ค่ะ อันนี้เป็นนกกรงรวมนะคะมี yellow side yellow side เยอะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเช็คเพศขึ้นพร้อมกันเลยนะคะทีเดียวเลยค่ะแล้วเดี๋ยวจะขึ้นคู่ถ้าลูกค้าขาดผู้ขาดเมียก็มาเลือกได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะรับเป็นคู่ไปเลยราคาพิเศษค่ะ
ค่ะ
อันนี้โตพร้อมทำแล้วนะคะตัวใหญ่ๆเลยค่ะอ้วนๆ
ค่ะ มีเยอะเลยนะสำหรับ green cheek
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังมีเข้ามาอีกเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ แต่เดี๋ยวทางร้านจะเช็คเพศให้
ค่ะอันนี้สมบูรณ์แล้วค่ะเดี๋ยวเช็คเพศให้เลยค่ะ
ค่ะ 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 เตรียมพร้อมที่จะขึ้นคู่
ค่ะตัวอวบๆ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อ้วนๆ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ cinnamon นะคะ
ค่ะ
cinnamon สวยๆเลยค่ะอันนี้วัยรุ่นนะคะ
ค่ะวัยรุ่น
ประมาณเจ็ดเดือนค่ะมีบางตัวหกเดือนนะคะ
ค่ะ
กรงนี้ยังไม่ทราบเพศนะคะถ้าลูกค้าอยากได้ไม่ทราบเพศ
ค่ะ
ถ้าไม่ทราบเพศก็ราคาไม่แพงนะคะราคาเบาๆ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย บาท
ยังไม่เช็คเพศนะ
ใช
ห่นึ่งพันสามร้อย
แต่ถ้าอ่าแต่ถ้าจะรับเป็นคู่เราจัดโปรโมชั่นนะคะหนึ่งคู่
ค่ะ
สามพัน บาทค่ะ
ค่ะ หนึ่งคู่สามพัน
ใช่ค่ะอันนี้ก็จัดโปรโมชั่นแต่อันนี้ยังยังละอ่อนหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ หกเจ็ด เดือน
ค่ะ
คือคือยังยังไม่ถึงวัยผสมพันธุ์นะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นคู่เราก็จัดรายการค่ะ เอ่อลดราคาให้ ทางช่องนะคะ คู่ละ สามพัน บาทราคาเท่า normal เลยค่ะแต่ normal พร้อมทำนะคะกับ yellow side พร้อมทำแต่สีนี้ยังไม่พร้อมทำนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นวัยรุ่น คู่ละสามพันราคาเท่ากันเลย
ค่ะ
จ้าอันนี้จะโตกว่ากรงบนนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ถ้านี้เป็นพร้อมทำค่ะ
ค่ะ
มี yellow side cinnamon pineapple ค่ะ
เช็คเพศหรือยัง
ยังค่ะเดี๋ยวเช็ครุ่นเดียวกันเลยค่ะพร้อมกันเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะเช็คเพศให้
มีประมาณมีกรงรวมอยู่ประมาณเจ็ดเจ็ดกรงเดี๋ยวเช็คพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจจะรับไปเพาะพันธุ์ได้เลยนะคะ
หนู ค่ะ
ใกล้จะถึงฤดูแล้วนะคะกัดกล้องแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ไม่มีตังค์จ่ายลูก
<laughs> มีมีการไปแอบกัดกล้องด้วยลูก
<laughs>
<laughs> ใจเย็นๆหนู <laughs> อ่ามีเยอะเลยนะ
ค่ะ
อยากได้สีไหนอะไรก็ลองทักกันมา
ค่ะ
แยกได้ รับเป็นคู่ได้
ได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้
ใช่ค่ะมาคุยราคาที่ร้านได้เลยหรือโทรมาก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากรับหลายคู่ก็คุยกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
พร้อมใบเช็คเพศเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ crimson นะคะ
ค่ะ
เสื้อแดงเสื้อเกาะสีแดงเลยค่ะเพศผู้ทราบเพศแล้วนะคะผู้ทั้งคู่ค่ะ
<laughs> โอ้ยไม่ใช่เพศเมียนะ เป็น
ผู้ชายกับผู้ชาย
<laughs> อายุเท่าไหร่แล้วลูก
ค่ะอายุสิบเอ็ดเดือนได้
อ๋อเกือบปีแล้วเหรอ
สิบเอ็ดใช่ค่ะนกรุ่นยังไม่เคยทำยังไม่เคยผสมพันธุ์นะคะถ้าใครมียังไม่มีคู่ก็มาได้เลยนะคะ
ค่ะ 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 ราคาเท่าไหร่นะเนี้ย
อันนี้ตัวละ สี่พันห้าร้อย ค่ะ
ค่ะ เป็นเพศผู้นะ
ค่ะ ตัวผู้ทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ พร้อมใบเช็คเพศนะพี่นี้
เช็คแล้วค่ะ
ค่ะ
แถมใบเช็คเพศให้ฟรีค่ะ
<laughs> เป็นเพศผู้นะ
ค่ะ
เพศผู้ทั้งคู่ crimson นี่เสียงเขาดังไหมคะพี่
ไม่ดังค่ะ
ไม่เท่า sun conure ใช่ไหมพี่
ค่ะ ไม่เท่าค่ะ
เบามากไหม
เบากว่าค่ะใช
เบากว่าใช่ไหมค่ะ
่ ค่ะอันนี้ crimson นะคะอายุสี่เดือนกว่านะคะ
ค่ะ โอ้นิ่งเลยอ่ะ ค่ะ สี่เดือนกว่า
ใช่
เช็คเพศหรือยังคะ
เช็คเพศแล้วค่ะ
เป็น
เพศผู้ค่ะ
<laughs> เพศผู้เยอะเลยนะวันเนี้ย
ค่ะผู้ชาย
ผู้ชาย ราคาเท่าไหร่คะอันนี้
อันนี้ราคาเอ่อสี่พันค่ะ
อ๋อ ต่างกันห้าร้อยกับเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ หลับเหรอลูก <laughs> นิ่งเลยหลับค่ะ
จองกอง
โอ้
อันนี้นกพร้อมทำนะคะ
ค่ะ เป็นคู่กัน
พายแอปเปิลค่ะผู้เมียนะคะลูกค้าไปก็ใส่ลังรอได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะเอาพร้อมที่จะทำพันธุ์
ค่ะ
ค่ะ
คู่นี้ สี่พัน บาทนะคะ
คู่ละสี่พัน
ค่ะ พอดีคู่นี้ราคารับเข้าสูงค่ะ
อ๋อ
ค่ะแต่คู่ที่เรารับถูกกว่าเราก็ขายถูกกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นนกที่รับเข้าราคาสูงค่ะ
ค่ะ
คู่ละสี่พัน
แต่
ค่ะ
ค่ะ แต่ก็พร้อมทำ
ใช่ค่ะสวยด้วย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้บูนะคะ
ค่ะ จับคู่เหรอพี่
ผู้ เมีย ผู้ผู้เมียนะ คู่ผู้เมีย
ค่ะ จับคู่ไว้แล้ว
ค่ะ อันนี้เขารักกันดีค่ะเอ่อ
ค่ะ อ่า
เอ่อคู่นี้อนุญาตขออนุญาตไม่ขายนะคะ เพราะว่าขายเป็นคู่ไม่ขายแยก
อ๋อ
ขาย <laughs> พูดผิด
<laughs> ขออนุญาตไม่ขาย
<laughs> ขออนุญาตไม่แยกขาย
<laughs> ค่ะ
ขอขายเป็นคู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ผู้เมียเพราะเขารักกันแล้วค่ะ
รักกันแล้วนะ
จะได้เร็วหน่อย
จะจะได้ลูกค้ารับไปก็จะได้ผลผลิตเร็วอะนะ
ใช่ค่ะลูกค้าก็จะได้ลูกเร็วหน่อย ได้ลูกได้หลานเร็วหน่อย
ค่ะ ค่ะ อายุเท่าไหร่นะพี่อันเนี้ย
อันนี้อ่าอ่าสิบเอ็ดเดือนก็พร้อมทำได้แล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็จะอยู่ในช่วงนี้แล้วค่ะ
ไปปรับสภาพอีกนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมได้ไข่กัน
ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าไม่รีบก็รอรอเขาเข้ารังเองก็ได้ค่ะ ถ้ารีบก็อัดวิตามินไปหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คู่ละเท่าไหร่นะคะนี้
อันนี้คู่ละเจ็ดพันห้าค่ะ
ค่ะ คู่ละเจ็ด
คู่ละเจ็ดพันห้าค่ะ
ห้าค่ะ
จ้ะ
ดูท่ากิน
ค่ะ
กอดไว้เลย แล้วก็กินแบบนี้อะนะ
ใช่ค่ะ
มันกินมันอร่อย เอ้ยมีมีก็กินด้วยกันด้วย
เห็นไหมก็ใครจะไปแยก เห็นไหม
<laughs> เนาะดูดิอ่ะมันอร่อยเหรอลูกฮะ
บางทีเขาก็นอนง่ายถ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 ่ายทั้งคู่ก็เลยไม่แยก
อ๋อ รักกันด
จะจะได้เข้ารังเร็วๆเนาะ
ี ค่ะ โอ้ยขนาดกินยังกินด้วยกันเลยเหรอลูก
ใช่
ฮะ มันมีชิ้นเดียวหรือไงร้านให้ชิ้นเดียวเหรอ
เขาเขาหยอกกัน
<laughs> โอ้ยดูดิ มันชอบท่านี้ใช่ไหมลูกมันอ่ร่อยเหรอ
ใช เขาหยอกกัน อันนี้ซันนะคะ
ค่ะ
อายุสองปีกว่านะคะ
ค่ะ คู่กันใช่ไหมพี่
ค่ะ ก็ใกล้จะทำได้แล้วนะคะสองปีกว่าคู่กันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ จับคู่ไว้แล้ว
ค่ะ ถ้าลูกค้าใส่วิตามินก็จะได้เร็วหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะอ่าอันนี้คู่ละเท่าไหร่นะคะพี่
อันนี้คู่ละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยพร้อมใบเช็คเพศ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โตพร้อมทำ
ค่ะนกสมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ มีกี่คู่คะพี่ถ้าเป็น sun conure
อ่า ตอนนี้นะตอนนี้มีอยู่สามคู่กับเศษหนึ่งตัวค่ะ เศษผู้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ อ๋อ เศษผู้แบ่งได้เป็นเศษผู้นะ
ค่ะ แบ่งได้เศษผู้ค่ะ
ถ้าถ้าเศษผู้แบ่งนี่ราคาเท่าไหร่พี่
ถ้าอายุน้อยก็มีสามพันห้า สี่พัน สี่พันห้า
ค่ะ
ห้าพัน ตามอายุเลยค่ะ ถ้าเป็นเพศผู้นะคะ
ค่ะ ค่ะ เพศเมียไม่มีเศษเลยนะ เมียมีน้อยอะนะ
เพศเมีย เพศเมียถ้าถ้าเกินจริงๆจะแบ่งขายให้ค่ะ
หายากนะ
แต่มันไม่เกินเลยค่ะขาดตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คู่นี้ก็พร้อมทำนะคะ คู่นี้ก็อายุสามปีค่ะ
ค่ะ อ๋อสามปี
สามปี
ค่ะ ก็
เคย เคยได้ลูกแล้วนะคะ
อ๋อคู่นี้เคยได้ลูกแล้ว
อ่าใช่ค่ะ สองคู่บนเคยได้ลูกแล้วนะคะ
ค่ะ อ๋อ มีสามปีใช่ไหมพี่ประมาณสองคู่
อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วราคาเท่าไหร่พี่ถ้าสามปีเคยให้ลูกอย่างนี้
ขายเท่ากันค่ะ แต่อาจจะลดได้หน่อยค่ะ เพราะว่าเราก็จะลดให้ลูกค้าตาม
ค่ะ
ตามราคารับเข้าด้วยค่ะ บางทีบาง
ค่ะ
บางทีรับเข้าถูกหน่อยก็ลดให้ลดได้ลูกค้าได้เยอะหน่อย
ค่ะ ราคาก็ยังสามารถคุยกันได้
ค่ะ
ค่ะ
สองคู่บนเคยมีลูกแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ไม่เจอลูกป้อนเลยนะ หมดไปแล้ว
ลูกป้อนบางทีมีสองมีหนึ่งมีสาม
อ๋อเข้ามาน้อยค่ะ
หมดใช่ค่ะ เข้ามาไม่พร้อมกันค่ะ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีเข้ามาเลย
วันนี้ไม่มีเลยค่ะ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่พี่ถ้าเป็นลูกป้อนของ sun conure
ซันคนัวตอนนี้อ่าราคาหน้าร้านก็ขายอยู่ที่ สองพันสามร้อย สองพันห้าร้อย
ค่ะ
สองพันแปดร้อย
อยู่ที่ไซส์อายุด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเศษตัวผู้นะคะ ซันนะคะ
ค่ะ
ถอดขนเหลืองแล้วนะคะ
เป็นเพศผู้
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ให้ลูกค้าราคาอยู่ที่ สี่พัน เลยค่ะ ราคาพิเศษค่ะ
สี่พัน
ไม่แพงค่ะ
ค่ะ
สี่พัน พร้อมใบนะคะ เพศผู้ค่ะ
ค่ะ
นี่เต้นให้ดู
<laughs> มีโชว์ด้วยเหรอลูกฮะ
อยากไปไงอยากไป
<laughs> โอ
อ่า
้ นกเขาก็มีความน่ารักต่างกันไปเลยนะ แต่ละสายพันธุ์นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้อ่าซันเศษผู้นะคะ อายุปีกว่านะคะ
ค่ะ เศษผู้ปีกว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ sun conure อายุเท่าไหร่นะพี่ถึงจะเริ่มผสมพันธุ์ได้
เอ่อสองปีกว่าก็ได้แล้วค่ะใช่ค่ะ
สองปีกว่าแล้วใช่ไหม ค่ะ
แต่ถ้าปล่อยตามธรรมชาติก็สามปีก็ได้นะคะ รอเขารักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้อ่าขายอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ ตัวผู้
ค่ะ
อายุปีกว่า
ค่ะ
จ้ะ
เช็คเพศแล้วนะพร้อมใบเช็คเพศนะคะ
ใช่ค่ะ มีใบใช่ ค่ะ ขายอยู่ ห้าพัน นะคะ
ค่ะ
ตัวใหญ่ นี่ข้าวโพดอบแห้งนะคะ
ค่ะ อบแห้ง
ค่ะสวยๆเลยนะคะ
ค่ะ
เพิ่งมา
นกอะไรชอบอะพี่ถ้าอบแห้งอย่างเงี้ย
อ่า เอาไว้ให้เขาอ่าแพ้คลายเครียดแล้วก็กินได้ด้วยค่ะ
แทะเล่นเหรอ
อบแห้งค่ะ
อ๋อ
อ่า มีประโยชน์ค่ะ
ปกติจะเห็นแต่ให้กินข้าวโพดสดอะนะ เป็นฝักอะนะ
กินข้าวโพดสดก็ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ลูกสนนะคะ
ค่ะ
แพ็คเป็นถุงเล็กๆ อ่า ลูกค้าจะได้หยิบช็อปได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นวอลนัทนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
วอลนัทนี่ต้องเป็นนกใหญ่หน่อยนะ
อันนี้ก็จะเป็นถั่ววอลนัท เวลาเขาเล่นเสร็จแล้วก็จะมีถั่วข้างในค่ะ ถั่ววอลนัทมีประโยชน์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอาหารแบ่งนะพี่
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
มีหลายอย่างเลยนะคะพี่
ค่ะ
ค่ะ
อาหารธัญพืชผลไม้ อ่าทานตะวัน
ค่ะ
เม็ดอ้วนๆเนื้อเยอะๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แบ่งขายนะคะ ลูกค้าช็อปอย่างละนิดก็ได้นะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นรวมนะคะ
ค่ะ นกอะไรคะอันนี้
ค่ะอันนี้ทุกนกเลยนะคะ นกแก้วปากขอค่ะ
ค่ะ ค่ะ แบบกิโลนะคะพี่
ค่ะเป็นโลก็มีค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนมากจะแบ่งครึ่งโลเยอะนะคะ แล้วก็จะเป็นถุงเล็กๆ
ค่ะ
แล้วก็กระปุกเล็กค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ กระปุกเล็ก
ค่ะ กระปุกเล็กเท่าไหร่นะคะ
กระปุกเล็กก็คือลองชิมหรือไม่ก็น้องแบบ
ค่ะ นกน้อย
ลูกค้าจะให้กินวนไปหลายๆชนิดอะค่ะ ลูกลูกค้าก็ไม่อยากเก็บอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็พกไปด้วยอย่างนี้กินได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์การเลี้ยงการเล่น
ค่ะ ค่ะ กะ ลาลูสองรูเข้าแล้วนะคะ มาได้เลยนะคะ
ค่ะ
ของเพิ่งเข้าใหม่ๆเลยค่ะ
นกอะไรชอบคะพี่อันเนี้ย
ค่ะ อันนี้นกหางยาวหางสั้นเข้าไปอยู่ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าจะทนด้วยแล้วก็ไม่อบไม่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะไม่ไม่อับชื้นเนาะแล้วก็ทนค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็มีครบเลย
ก็จะมีโซ่สายจูง
ค่ะ
ของเล่น
ค่ะ
ถ้วยถ้วยเล็กๆน้อยๆอันนี้อ่าไว้ชงอาหารนะคะถ้วยสเตนเลส
อ๋อ ถ้วยสแตนเลสชง
เอาไว้ชงอาหารน้อยๆจะได้ไม่ต้องกะเยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จะมี
มีอุปกรณ์การเลี้ยงการเล่น
เชือก อ่า
ค่ะ
มีสะพานยักษ์ค่ะ มีช้อนป้อนมีมีสายไส้ไก่นะคะ ลูกค้าไปใส่เองได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีสายป้อนค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็จะมีสายพร้อมลอดเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์พื้นฐานนี่ครบเลยนะพี่
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ของเล่นถ้วยอะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีกระชู้
ค่ะ
มีที่นอนจิ๋วๆน่ารักนะคะ เนี่ยน่ารักน่ารัก
มีนอนจิ๋วๆ
ค่ะ ที่นอนจิ๋วๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาไม่แพงนะคะ ลูกค้ามาเลือกได้เลยนะคะ
ร้านเปิดทุกวันไหมคะพี่
ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
ค่ะ
บางบางวัน บางวันวันธรรมดาแม่ค้าอาจจะหยุดบ้างนะคะ
อ๋อ มีหยุดบ้างเป็นบางวันค่ะ
ค่ะ แต่ส่วนมากจะเปิดนะคะ กระจกรุ่นใหม่เข้านะคะ
ค่ะ
น่ารัก ลูกค้า
นกอะไรชอบอ่ะพี่ถ้าเป็นกระจก
มา อ่า ถ้าสมมติคอนยืนแบบนี้ได้ทุกนกเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า จะยืน
ส่วนมากหงส์หยกเขาก็ชอบแต่งตัวด้วยนะพี่
ใช่ค่ะนกหางยาวหางสั้นยืนได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นนกใหญ่ขึ้นมาอีกก็เป็นไซส์ใหญ่ได้ค่ะ
อ่ากระจกนกก็ชอบนะคะ
ค่ะแล้วก็จะมีจิ๋วจิ๋ว
<laughs>
แบบสำหรับกรงเล็กค่ะ
เห็นไหมเนี่ยลูก <laughs> ค่ะ
อ่า แบบสำหรับกรงเล็กอ่า
อ่า
แล้วก็ยืนได้เลยค่ะ มีตัวล็อกอยู่ด้านนี้น่ารัก
ค่ะ อ่า
เป็นรูปนก เป็นรูปหัวนก
ราคาเท่าไหร่พี่เนี่ย
อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็มีหลายราคาหลายไซส์นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ร้านก็เปิดทุกวันนะคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะกะลารูเข้าเยอะเลยค่ะ แล้วก็ที่นอน
ค่ะ
แล้วก็กระชู้ แล้วก็จะมีเอ่อคอรับเล็บนกใหญ่นะคะ
ค่ะ
อันนี้ห้อยได้สองฝั่งนะคะ กางเป็นชิงช้าได้เลยแบบแบบในกรงนกเล็ก นี่ก็จะมีหลายสีค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีบ้าน
ร้าน ค่ะ มีบ้านนะคะ
มีบ้าน
ค่ะรังเพาะค่ะบ้านบ้านนกค่ะ
ค่ะ ใช่ ก็จะเปิดหลังคาได้นะคะ การอับชื้น
เอ้า <laughs> เปิดหลังคาด้วย <laughs> ค่ะเปิดทำไมคะพี่
ค่ะเปิด เปิดหลังคาได้ค่ะ เอาไว้ ไม่ให้อบ
อ๋อ
บางวันอบมากค่ะระบายอากาศแล้วก็ใช่ค่ะทำความสะอาดได้ด้วยค่ะ
ระบายอากาศไม่ให้อบ ค่ะ
นี่ก็จะน่ารักนะคะ
อ๋อ
ก็จะมีบ้านมิกที่ขายดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ร้านก็เปิดทุกวันนะ เกือบทุกวันเลยนะ
ใช่ค่ะ เกือบทุกวันเลย
ค่ะ ก็จะอยู่เยื้องๆตรงข้ามกับร้านลุงชัยร้านเบิร์ดบีดนะคะอันนี้ซอยอะไรนะคะพี่อันเนี้ย
ใช่ค่ะ อันนี้
ซอย
สี่ทับสิบห้าทับสิบสาม
ค่ะ ก็จะเข้ามาเป็นซอยนะคะอันนี้ค่ะ
ค่ะสี่ทับสิบสี่ทับยี่สิบ
ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าร้านนะคะ
ใช
ก็จะเป็นซอยกันแบบนี้เลยนะ
่ค่ะ ใช่ค่ะ จะมีทับอยู่ด้านหน้านะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเข้ามาก็จะเจอหลายร้านเลยค่ะ
ค่ะ
ลูกค้ามาช็อปหลายร้านได้เลยนะคะ
ค่ะ
มีหลายร้านให้เลือกเลย
ค่ะ ช่องทางการติดต่อกับร้าน เอฟ ซี สามารถกดดูได้ที่เพิ่มเติม ใกล้ๆกับคอมเมนต์ของคลิปนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ